สวัสดีนะคะนักเรียน เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ สำหรับคลิป ออนไลน์นะคะในวันหยุดชดเชยนะคะในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะเราก็จะมาเรียนต่อ จากที่เราเรียนกันในวันศุกร์เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาอ่านเสริม ในเรื่องอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ นักเรียนสามารถอ่านในใจจากเรื่องอาหารดีชีวีมีสุขได้ นักเรียนสามารถใช้ทักษะการอ่านในการเรียนรู้ได้ และนักเรียนมีมารยาทในการอ่านค่ะ พร้อมที่จะอ่านหรือยังคะเดี๋ยว ก่อนที่เราจะอ่านในใจนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานักเรียนอ่านนะคะแต่สำหรับตอนนี้นะคะครูก็อยากให้นักเรียนนะคะลองอ่านตามคุณครูนะคะอ่านออกเสียงดังๆเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะอ่ะพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะสาม สี่ อาหารเพื่อสุขภาพ ปัจจุบันการกินอาหารของคนไทยส่วนมาก ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอต่อร่างกายหรือมากเกินไปทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บเช่นโรคหัวใจและหลอดเลือดเบาหวาน ความดันโลหิตสูง มะเร็งและโรคอ้วนดังนั้นถ้ารู้จักเลือกอาหารที่มีคุณค่า จะช่วยให้มีสุขภาพดีไม่เจ็บป่วย การกินอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีทุกมื้อควรมีผัก ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ต้องมีไขมันต่ำเช่นปลาและเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน การปรุงอาหารควรใช้วัตถุดิบที่สะอาดปลอดภัยจากสารพิษ รสชาติไม่มันจัดเค็มจัดหรือหวานจัด เน้นการต้ม นึ่ง ย่างยำอบ และทำเป็นน้ำพริก ถ้าเป็นผัดและแกงก็ใส่น้ำมันและกะทิแต่พอควร กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขแบ่งอาหารเป็นสี่กลุ่มตามสารอาหารซึ่งคนไทยยังกินไม่เพียงพอหรือกินมากเกินไปจนทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ดังนี้ ดูภาพแรกนะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นอาหารกลุ่มแรกเป็นอาหารชนิดไหนคะ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่ให้ใยอาหารสูง ช่วยให้ขับถ่ายสะดวกขึ้น ป้องกันโรคท้องผูก และริดสีดวงทวาร เช่น ข้าวยำปักใต้ ยำผักรวม น้ำพริกต่างๆ โจ๊กข้าวกล้อง ข้าวกล้องผัดรวมมิตร ขนมจีนน้ำยาป่า ขนมจีนแกงป่า และก็ยังมีอาหารอีกหลายชนิดนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มที่ให้ใยอาหารสูง กลุ่มที่สอง นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ จะมีนม มีเนย มีแป้งนะคะ มีพวกข้าวนะคะ กลุ่มที่สอง เป็นกลุ่มที่ให้แคลเซียมสูง ช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน เช่น น้ำพริกกะปิ ปลาทู ยำยอดคะน้า ลาบเต้าหู้ น้ำพริกปลาร้า ก๋วยเตี๋ยวราดหน้านะคะ ซึ่งนอกจากพวกนมแล้วนะคะ ก็จะเป็นพวกยอดผักนะคะ ผักคะน้านะคะ หรืออาหารที่ทำมากระดูกปลาเล็กปลาน้อยนะคะ หรือที่เรารู้จักกันว่าปลาชิงช้างนะคะ กลุ่มที่สามนะคะ นักเรียนจะเห็นจากภาพว่าเป็นผักและผลไม้นะคะ กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ให้วิตามิน เอ และธาตุเหล็กสูง ช่วยให้ดวงตาสดใส เพิ่มความต้านทานโรค เจริญเติบโตเร็ว เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เช่น เกาเหลาเลือดหมู แกงจืดตำลึง ซุปฟักทอง ซุปข้าวโพด ขนมจีนน้ำเงี้ยว ข้าวผัดรวมมิตร ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ กลุ่มที่สี่นะคะ ก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์นะคะ กลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มที่ให้ไขมันต่ำนะคะ ช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคอ้วน โรคเบาหวาน เช่น ปลากระพงลวกจิ้ม ปลาช่อนเผา ส้มตำ สุกี้น้ำ ต้มยำกุ้ง ลาบปลา ก๋วยเตี๋ยวปลา และยังมีอาหารอีกหลายชนิดนะคะตรงนี้เมื่อนักเรียนฟังคุณครูอ่านและอ่านพร้อมคุณครูแล้วนะคะ อีกสักครู่ ครูจะให้เวลานักเรียนอ่านในใจนะคะ จำได้ไหมคะ การอ่านในใจ หนึ่งต้องนั่งตรงๆ เราไม่ออกเสียง เราจะเราจะเป็นการกวาดสายตา ดูตัวหนังสือจากทางซ้ายไปทางขวานะคะ เราไม่ต้องส่ายหน้าตามตัวหนังสือ เราใช้สายตากวาดไปนะคะ พร้อมหรือยังคะ หากพร้อมแล้ว คุณครูจะให้เวลาหนูในการอ่านในใจ สิบ นาทีค่ะ นักเรียนหยุดคลิปตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะคะ เมื่อครบสิบนาทีแล้วถึงมาเริ่มใหม่หรือเมื่ออ่านเสร็จแล้วก็มาเริ่มเปิดคลิปต่อเลยนะคะเริ่มค่ะ ให้เปิดหนังสือหน้า ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ค่ะเริ่มเลยนะคะ อ่านะคะตอนนี้นะคะคุณครูก็คิดว่านักเรียนคงจะอ่านในใจครบตามเวลาแล้วนะคะเราก็มาเรียนกันต่อเลยนะคะจากการอ่านนะคะจำได้ไหมคะว่าเหตุผลทำไมคนไทยส่วนใหญ่ได้รับอาหารไม่เพียงพอ เพราะอะไรคะ เพราะคนไทย เลือกกินอาหารบางชนิดหรือกินอาหารไม่ครบห้าหมู่ใช่ไหมคะทำให้ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอต่อที่ร่างกายต้องการ และ ใครเป็นผู้กำหนด แบ่งอาหารคะ จากในเรื่องที่อ่าน กรมอนามัยค่ะใช่ค่ะกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเขาแบ่งอาหารเป็นกี่กลุ่มคะสี่กลุ่มใช่ไหมคะอ่ากลุ่มแรกจำได้ไหมคะคืออาหารอะไรคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ให้ใยอาหารสูงใช่ไหมคะจะทำให้เราขับถ่ายสะดวกใช่ไหมคะก็จะมีพวกผักต่างๆพวกข้าวกล้องนะคะ กลุ่มที่สอง คือกลุ่มที่ให้แคลเซียมสูงใช่ไหมคะที่ครูบอกว่านมหรือพวกปลาเล็กปลาน้อยนะคะหรือปลาชิงช้างใช่ไหมคะปลาทูนะคะ และก็ผักใบเขียวนะคะ กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มที่ให้วิตามิน เอ และธาตุเหล็กสูงนะคะจะช่วยให้ดวงตาสดใสเพิ่มความต้านทานโรคเจริญเติบโตเร็วเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานก็พวกผักใบเขียวเช่นตำลึงนะคะฟักทองซุปข้าวโพดนะคะ และกลุ่มที่สี่กลุ่มที่ไขมันต่ำซึ่งจะช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคอ้วนโรคเบาหวานเช่นพวกปลานะคะโปรตีนจากเนื้อปลาต่างๆนะคะ อ่ากรมอนามัยก็แบ่งอาหารออกเป็นสี่กลุ่มนักเรียนก็ได้เรียนแล้วก็ได้อ่านในใจแล้วนะคะภาระงานในวันนี้นะคะให้นักเรียนหยิบ แบบฝึกทักษะภาษา เล่มสีส้มของเรามาเลยค่ะเปิดหน้าสามสิบสองและ ทำหน้าข้อที่สี่และข้อที่ห้าค่ะ หลังจากทำแบบฝึกหัดในทักษะภาษาเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบออนไลน์ในลิงก์ที่คุณครูส่งไปนะคะ จำจำได้ไหมคะจะต้องทำผ่านอย่างน้อยร้อยละสิบนะคะก็คือจะต้องผ่านหกข้อขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขออธิบายสำหรับแบบฝึกหัดในทักษะภาษาหน้าที่สามสิบสองก่อนเลยนะคะเราจะดูข้อที่สี่ก่อนนะคะข้อที่สี่บอกว่าเขียนคุณค่าทางอาหารจากรายการอาหารที่กำหนดรายการอาหารที่กำหนดให้ก็มีอยู่สี่ชนิดมีโจ๊กข้าวกล้องน้ำพริกกะปิปลาทูแกงจืดตำลึงและส้มตำเอาเรามาดูโจ๊กข้าวกล้องก่อนนะคะจากการอ่านโจ๊กข้าวกล้องให้คุณค่าทางอาหารอย่างไรคะจำได้ไหมคะหากจำไม่ได้ก็เปิดหนังสือภาษาพาทีดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่าโจ๊กข้าวกล้องให้ใยอาหารสูงค่ะทำให้เราขับถ่ายได้สะดวกนะคะ น้ำพริกกะปิปลาทูล่ะคะมีคุณค่าทางอาหารอย่างไรคะ นะคะเก่งมากเลยนะคะน้ำพริกกะปิปลาทูมีคุณค่าทางอาหารก็คือ ให้แคลเซียมสูงค่ะ ส่วนแกงจืดตำลึงและส้มตำให้หนูไปหาเองนะคะแล้วก็ทำลงไปส่งคุณครูในวันจันทร์นะคะ คราวนี้เรามาจะมาดูข้อที่ห้าค่ะให้วิเคราะห์และแนะนำรายการอาหารเพื่อป้องกันโรคต่างๆต่อไปนี้มีโรคอยู่สี่ชนิดค่ะโรคหัวใจโรคกระดูกพรุนโรคท้องผูกโรคอ้วน นะคะหากเป็นโรคหัวใจจำได้ไหมคะเราต้องกินอาหารในกลุ่มที่สี่ใช่ไหมคะซึ่งมีรายการอาหารอะไรบ้างคะกลุ่มที่สี่สำหรับคุณครูคุณครูก็ขอเลือกปลากระพงลวกจิ้มค่ะแต่นักเรียนอาจจะเลือกรายการอาหารชนิดอื่นก็ได้นะคะ ต่อไปสำหรับโรคกระดูกพรุนเราจะต้องเลือกอาหารในกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ให้แคลเซียมสูงนะคะอลองทายสิคะว่าสำหรับคุณครูคุณครูจะเลือกอาหารประเภทไหนคะ คุณครูชอบน้ำพริกกะปิปลาทูค่ะ ใครชอบเหมือนครูก็เขียนลงไปนะคะแต่หากใครไม่ชอบอาจจะเลือกรายการอาหารชนิดอื่นก็ได้นะคะสำหรับโรคท้องผูกจำได้ไหมคะเราจะต้องเลือกรายการอาหารในกลุ่มที่หนึ่งใช่ไหมคะก็คือกลุ่มที่ให้ใยอาหารสูงค่ะ และโรคอ้วนเราจะต้องเลือกอาหารในกลุ่มที่สี่ก็คืออาหารที่มีไขมันต่ำนะคะลองเลือกอาหารที่นักเรียนชอบนะคะเขียนสวยๆนะคะคุณครูจะรอตรวจในวันจันทร์ทำแบบฝึกหัดตรงนี้เสร็จแล้วอย่าลืม ทำลิงก์แบบทดสอบออนไลน์ที่คุณครูส่งไปด้วยนะคะสำหรับลิงก์ทดสอบออนไลน์นะคะคุณครูก็จะปิดในวันอาทิตย์นะคะเวลาสองทุ่มเหมือนเดิมนะคะตั้งใจทำนะคะอ่านให้เข้าใจก่อนแล้วถึงทำทำด้วยตัวเองนะคะ อย่าให้คนอื่นทำนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีความรู้นะคะ เด็กดีของคุณครูจะต้องซื่อสัตย์ค่ะ คุณครูต้องการเด็กที่ซื่อสัตย์และทำแบบทดสอบด้วยตนเองนะคะ แล้วเราเจอกันวันจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ